เอาเตรียมครับเตรียมครับ ครับสวัสดีครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้พอดีเล็กเดียวมาแทงปาล์มนะ ถึงกันเลยมาพบรังผึ้งรังนะครับ แทงปาล์มเสร็จก็มาจับผึ้งกันครับ เดี๋ยวผมให้เล่รังชัดๆนะ อยู่ที่ทางปาล์ม เดี๋ยวก่อไฟใต้โคนทั้งคิด นี่ครับรัง ใหญ่ใช้ได้ จุดครบแล้วจุดครบแล้ว
ออกดีว่านี่ออกดีว่าจะ
<coughs> มันลักฟันเนี่ย ครับตอนนี้ทีมงานเริ่มขึ้นเลยนะครับ ขอบติดแล้ว อยู่บนต้นปาล์มครับรังนี้ ก็ใหญ่ใช้ได้อยู่ครับ
ไม่ ไปตั้งเลย เดี๋ยว
ตัดทางปาล์มเลยนะครับ ลงมาแล้วครับ ย่าน้ำอะไรครับน้ำผึ้งใช้ได้ครับ จัดแจวเลย เลยครับทุกคนครับน้ำผึ้งครับ
อ่อนอ่อนอ่อน
รังอย่างร้อนใช่ไหมปะนี่
อ่อน
ถ้าได้ปาล์มรังนี่น้ำบ้านประมาณ
ประมาณ3 โล
ประมาณ3 โล3 โล3 ขวด
เหมือนกันเลย
ประมาณนั้น โอเคครับเนี่ยมาจับผึ้งกันวันนี้ แทงปาล์มเสร็จพบรังผึ้งเล็กแต่เดียว ไม่ได้ทำคลิปนานจังเลยครับ สีสวยจังครับ น้ำผึ้งแท้ นี่ครับเล็กแต่เดียวมาขึ้นมาแทงปาล์มเนี่ยครับ พบรังผึ้งกันเลย นี่ครับผม แทงปาล์มเสร็จก็จะผึ้งกันต่อเลยครับ เดี๋ยวมาบีบน้ำผึ้งกันครับผม นี่ครับ ผึ้งมาอยู่กับรังยังน้ำว่านยังไม่มากที่ น้ำผึ้งยังไม่มากที่
จุ่มน้ำผึ้ง
นี่ครับ ของดีของดีจากธรรมชาติ แน่ๆกินชู
กินโจกินโจ
แน่กินให้ทุกตัวแก่ทุกตัวกัน เอาตัวแกอยู่ในปากตัวกัน
ผึ้งกันเลย น้ำผึ้งกัน
ฮะ
จุ่มน้ำผึ้งกัน
นี่ครับ
ปั๊มปั๊ม
ของดีจากธรรมชาติ
เออก็ตับอย่างนั้นเหมือนกันมันนะแต่ว่ามันได้
ไม่มันนี่ไปเลยเลย
แกแกแก
อยู่นั่นเกิน
มันจงแจงเกิน มันก็
เอาอย่างนะจ๊ะ
ตรงนะ
เฮ้ยอย่าย่อยเม็ดนะอย่าย่อยเม็ด
ไม่ย่อย
มาต้องเอาปากรับเลย
ไม่
อย่ารับในตั้งเลยปะ นี่เดินย้อนว่ำไปที่เอาตัวแกใส่ตัวกันในปาก
ปากเราก็ป้ามนะจังที่อะไรนี่
ได้ถ้าตรงขวด ได้ตรงขวดว่านะ นักลั่นไหนนี่บีบเลยมันจะ เอาครับผลประกอบการใช้ได้ครับเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม